One, two, three, come on!
ว้าว
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวโซน ช่องเฮียโซน Channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวบุณฑริกพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวบุณฑริก เอาพี่น้องก็ไปกินข้าวปุ้นซาวนำกันพี่น้องมื้อนี้ ข้าวปุ้นซาวพี่น้อง มีอีโอ๊กนำพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีปลาแดกต้มพี่น้อง ปลาแดกต้ม ตัวนี้ก็ปลาแดกสดพี่น้อง ชูรส น้ำปลา แล้วก็มีพริกพี่น้อง เอามาปรุงกันเลยพี่น้อง เอาก็มาปรุงกันเลยพี่น้อง ใส่ปลาแดกต้มพี่น้อง ปลาแดกสดพี่น้อง ตัวนี้ปลาแดกสด ใส่หลายบ่ได้พี่น้อง มันสิเค็มพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวบ้านเฮาพี่น้อง คักคักคัก มื้อนี้กินข้าวปุ้นซาวกับบ่าวโซนพี่น้อง ชูรสพี่น้อง คักคัก น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง ซาวพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าบ่าวโซนบ่ได้ซาวพี่น้อง ใส่ส้อมพี่น้อง ใส่มือลิงพี่น้อง คักพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวอีโอ๊กพี่น้อง ซิมเบิ่งพี่น้อง บ่ทันเผ็ดปานใดพี่น้อง ใส่พริกอีกพี่น้อง จักหน่อยพี่น้อง คักพี่น้อง คัก มื้อนี้ข้าวปุ้นซาวพี่น้อง สุดยอดข้าวปุ้นซาวบุณฑริกอุบลพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง มา มาพี่น้อง มากินข้าวปุ้นซาวนำกันพี่น้อง ผักกะหลายมื้อนี้พี่น้อง ผักพายก็มีพี่น้อง ผักพายพี่น้อง ถั่วพี่น้อง มะเขือพี่น้อง ผักกาดขาวพี่น้อง ถั่วลวกก็มีพี่น้อง ผักพายลวกพี่น้อง ผักกาดขาวลวกพี่น้อง แต่ว่าบักเขือบ่ได้ลวกพี่น้อง มา มาพี่น้อง ปุ้นซาวพี่น้อง ซดอีโอ๊กพี่น้อง คักพี่น้อง คัก ข้าวปุ้นซาวมื้อนี้ เครื่องยังกรอบแฮงพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง ข้าวปุ้นซาว ผักพายบ่ได้ลวกพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย กรอบแฮงพี่น้อง กินข้าวปุ้นซาวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี ถั่วลวกพี่น้อง ผักลวก มันต้องกินกับผักหลายๆ พี่น้อง มันแซ่บ ปุ้นซาว อีโอ๊กพี่น้อง ซดอีโอ๊ก แซ่บคักข้าวปุ้นซาว กากขาวพี่น้อง กรอบคัก ทั้งอีโอ๊กทั้งเส้นพี่น้องมื้อนี้ เผ็ดคักพี่น้อง แตงพี่น้องกรอบคัก เว้าผิดพี่น้อง เขือ มันแตง เผ็ดแฮงจนจำผิดพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง ข้าวปุ้นซาว แซ่บคักพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวอีโอ๊กพี่น้อง ทั้งเส้นทั้งอีโอ๊กพี่น้อง จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง ซดน้ำเลยพี่น้อง คักๆ พี่น้อง ข้าวปุ้นซาว ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องเฮียโช่น Channel นำเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวโช่นพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ